น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงใจป๋า
ใจป่ามาก
จัดใหญ่จัดเต็มจริงๆสาวสีบอกได้เลยว่างานเล็กๆไม่ใหญ่ๆอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทำ
ค่ะ งานบุญบ้านเฮา มันต้องยิ่งใหญ่หมอลำวงใหญ่
งาน อย่างนี้หน่อยเนาะ
เนาะ
งานบุญบ้านเฮามันต้องยิ่งใหญ่
ยิ่งใหญ่
งานบุญบ้านเฮาต้องหมอลำวงใหญ
หมอลำวงใหญ่
่
อีหลี
วงใหญ่อีหลีสาวน้อยเพชรบ้านแพงมากขนาดนี้สาวสีเอ้ยสาวน้อยเพชรบ้านแพงเต็มวงจุกจุก
อีหลีค่ะ ค่ะ จุกๆเลยค่ะ
อ๋อแล้วก็เป็นการฉลองอันนี้ด้วยครบรอบ1 ปีของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่มาอยู่กับทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ย
ค่ะแต่น้องก็ครบรอบวันที่14เนาะแต่ด้วยคิวงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพงไม่ว่างว่างวันที่12ค่ะงานก็เลยจัดวันที่12เนาะแต่ก็ใกล้ๆกันแหละไม่ไกลกันมากค่ะ
ใช่ ครับผม เอาก่อนอื่นจะมาพูดถึงข่าวนี้ว่าทำไมอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงถึงใจป๋าทำไมถึงได้จัดใหญ่จัดเต็มขนาดนี้
ใจป๋า ค่ะ ค่ะ
เรามาขอฝากก่อนเป็นสะพานบุญ
เนาะ
นะขอฝากงานวันที่ 18 มกราคมนะครับ
ค่ะ
ที่วัดพระธาตุพุทธวงศ์บ้านหนองตาโฮมตำบลขี้เหล็กอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม
ค่ะ
ขอเชิญร่วมงานบุญบรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะครับ
ค่ะ
นะที่วัดพระธาตุพุทธวงศ์เนาะ
ค่ะ
กลางคืนนะครับรับชมสาวน้อยเพชรบ้านแพงเต็มวง
เป็นวง
เต็มวงขอย้ำว่าเต็มวงแล้วก็
ค่ะ
มีรับเชิญศิลปินรับเชิญก็คือคุณพี่ดาราธัญพรนะครับ
ค่ะ
ถือว่าเป็นไปร่วมบุญกัน
บัตรราคา 100 บาทนะคะแต่สำหรับ
ใช่ครับฟังลำซอดแจ้ง100 บาทฟังชมสาวน้อยเพชรบ้านแพงซอดแจ้ง
แมนค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ทางพ่อใหญ่คำผานกับแอดมินเนี่ย
ค่ะ
ทางมังกรอีสานกำลังเตรียมงานกันอยู่ตอนนี้โทรหาเราแล้ววันนี้ว่าเมื่อไหร่จะมาช่วยว่า
ค่ะ แล้วก็ตั้งต้นยอด ยอดร่วมกันทำบุญในครั้งนี้เนาะที่50,000
ครับ
บาทแล้วก็ใครที่อยากร่วมเขาเรียกว่าทำบุญด้วยกัน
ทำบุญด้วยกันก็คือทางช่องมังกรอีสานเนี่ยแอดมินคุณพี่ราตรีกับพ่อใหญ่คำผานเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ได้ตั้งต้นผ้าป่าขึ้นมา
ค่ะ
50,000 บาทนะครับแล้วก็ส่วนใครที่อยากจะร่วมบุญก็สามารถโอนไปทำบุญร่วมได้ตอนนี้ทางแฟนเพจหรือว่าแฟนของทางช่องมังกรอีสานเนี่ยเขาโอนไปทำบุญเยอะมากสาวสีอ่ะเราก็จะเป็นอีกหนึ่งสะพานบุญนะครับที่มาบอกบุญนะใครอยากจะโอนเงินไปร่วมทำบุญนะครับเนาะต่อยอดผ้าป่าหรือว่าร่วมเป็นเจ้าภาพผ้าป่ากับทางมังกรอีสานแล้วก็สามารถโอนไปได้นะครับบัญชีก็คือราตรีสุรพินิจนะครับธนาคารกรุงเทพนะครับผมเลขบัญชี
ค่ะ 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 ค่ะ
5157024166 นะครับ
ค่ะ
บัญชีราตรีสุรพินิจนะครับผมธนาคารกรุงเทพนะครับเลขบัญชี
ค่ะ
515 70เดี๋ยว
70241
5157024166 เดี๋ยวเราแปะไว้ให้ FC ได้ดูเลยนะสำหรับใครอยากจะร่วมบุญใครที่โอนไปแล้วนะครับอยากส่งสลิปเข้าไปก็สามารถส่งสลิปเข้าไปได้ที่
ค่ะแล้วก็ เฟซ
เฟซของคุณพี่ราตรีได้เลยราตรีสุรพินิจนะครับเราจะแปะไว้ให้ดูเป็นภาษาอังกฤษนะครับอ่ะสำหรับใครที่โอนเงินไปทำบุญแล้ว
ของ ค่ะ ภาษาอังกฤษค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็
ขออนุโมทนาบุญด้วยค่ะ
อนุโมทนาบุญด้วยนะครับสาธุ ส่วนใครที่อยู่ใกล้ๆ
ขอ ค่ะ
แล้วก็ว่างในวันที่ 18 มกราคมพอดีเดินทางไปเลยที่ วัดหนองตาโฮม บ้านขี้เหล็ก
ค่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ขออภัยครับ
บ้าน ตำบลขี้เหล็ก
วัดพระไม่ใช่เอาใหม่
ค่ะ
วัดพระธาตุพุทธวงศ์
ค่ะบ้านหนองตาโฮม
บ้านหนองตาโฮมตำบลขี้เหล็กอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมกลางวันก็ชม
ค่ะ ลำกลอนประยุกต์
เป็นหมอลำกรประยุกต์จากคณะศิษย์ครูโรมบูรพาฟังชมฟรีกลางคืนก็ชมสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ไปร่วมบุญด้วยกันนะครับเป็นงาน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บรรจุพระบรมสารีริกธาตุใส่เป็นพระธาตุเนาะ
ค่ะ
ตอนนี้อาจารย์โรมแล้วก็ลูกศิษย์เนี่ยท่านกำลังทำ
เตรียมงาน
เตรียมงานทำเขาเรียกว่าสร้างพระธาตุอยู่
มา ค่ะ
ตอนนี้ก็จะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุวันที่ 18 นี้นะครับใครว่างก็สามารถไปร่วมบุญได้แล้วก็กลางคืนก็มีหมอลำชมด้วยนะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
อ่ะฝากด้วยครับ เอามาที่นี่มาบัดนี้มาบัดนี้
อ่ะ ใจป่านี่คือ
วันที่ 12ไง
วันที่12
12 มกราคมนะครับที่วัดหนองคูตำบลจานอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับขอเชิญร่วม
ค่ะ ค่ะ
งานฉลองตาตั้งเจ้าอาวาสตาตั้งพระฐานานุกรมพระประหลัด
ค่ะ
และก็ทำบุญ
ติดกับอุงอิงมา
ติดกับอุ๋งอิงและก็ร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์เพื่อมอบเป็นสาธารณประโยชน์โอ้โห
ค่ะ ค่ะ
อันนี้งานนี้
ได้ บุญใหญ่เนาะ
คือ บุญใหญ่เลยของครอบครัวอุ๋งอิงพ่อเอก
ค่ะ ค่ะ แม่หน่อย
แม่หน่อยน้องอุ๋งอิงเป็นเจ้าภาพแล้วก็จัดจ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาลงเองเลย
ค่ะ ลงเลยลงเองด้วยค่ะ
โอ้ โหใจปั้มขนาดไหนแล้วก็
ของรางวัลอะไรอ่ะ
ในงานนะสาวสีเราแอบเห็นว่าที่แม่หน่อยลงว่าขายบัตร
ค่ะ ค่ะ
แข็งเนาะ
ค่ะ
เนี่ยบัตรแข็งมีทั้งหมด5แบบนะครับ
ค่ะ
ด้านหลังก็จะมีคำอวยพร แต่ว่าปิดการขายแล้ว
ค่ะ อ๋อก็คือคงจะ
เห็นว่าบัตรมี500ใบหรือ 5,000 ใบเนี่ยถือว่าเยอะนะ
เยอะ
สาวสีถ้าคนที่ซื้อบัตรแล้วไปดูทุกคนก็เกือบเต็มแล้วนะเต็มสังกะสีแล้วนะขอบอกหน่อยนะครับบอกว่าแฟนคลับ
ๆค่ะ
FC พูดกันมาหลายๆคนบอกว่าอยากจะให้
เพิ่ม
ขยายสังกะสีหน่อย
แล้วเพิ่มหน่อย
ขยายสังกะสีกว้างๆหน่อยเพราะว่าคนไปเยอะแน่นอน
แต่ จัดอยู่ที่วัดหรือเปล่าอาจจะบรรจุคนอาจจะจุคนอาจจะจุคนได้เท่านี้
ที่วัดน่าจะวัดหรือโรงเรียนสักอย่างนี่แหละ
เนาะ
ไม่แต่อันนี้เป็นการขายบัตรออนไลน์เฉยๆแต่ซื้อบัตรหน้างานได้อีกต่างหากไม่จำกัดแต่เราอยากจะให้ขยายไง
อ๋อหน้างาน อ๋อ อ๋อค่ะ เพราะ ใช่ค่ะ
ขยายสังกะสีเพราะคนไปเยอะอยู่แล้ว
ค่ะ
สอบถามมาหรือว่าแฟนคลับซาวเสียงกันมาเรารู้สึกว่าคนจะไปเยอะมาก
ค่ะ
บางคนไม่ได้ไปอ่ะน่ารักมากๆไม่ได้ไปแต่ซื้อบัตรออนไลน์
อืม
เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่า แฟนคลับเองก็อยากจะร่วมทำบุญด้วยแล้วก็ร่วมอุดหนุนซื้อบัตรของทางอุ๋งอิ๋งด้วยแล้วก็การซื้อบัตรออนไลน์เนี่ยเขาจะมีบัตรแข็งให้เป็นมอบไปที่ระลึกในสาวสีเพื่อเก็บไว้เนี่ยบัตรแข็งก็คือสวยมากมีทั้งหมด5แบบนะครับ5สไตล์เนาะแล้วก็มีคำอวยพรปีใหม่อยู่ที่หลังบัตรด้วยนะครับสวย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 จริงๆครับ
ร่วมบุญค่ะ ค่ะ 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 แล้วก็มีวันที่13ก็มีน้องแอมนะคะ
13รับชมน้องแอมธนิชา
ค่ะอันนี้ชมฟรีค่ะ
ชมฟรี มาขอพูดถึงหน่อย
ค่ะ
งานวันที่12เนี่ยเขาบอกว่า ด้านหลังมีคำอวยพรให้ใช่ไหมสำหรับบัตรแข็งส่วนหน้างานก็ยังสามารถซื้อบัตรปกติที่เป็นบัตรอ่อนได้
ค่ะ
ไม่น่าจะไม่จำกัดเลยนะ
ค่ะก็
แต่ว่างานนี้ต้องบอกพ่อเอกไม่หน่อยขอให้ขยายสังกะสีหน่อยเพราะคนไปเยอะอยู่แล้ว
น่าจะอยู่บริเวณวัดหรือเปล่าบอกโชค
ก็ขยายได้ล้อมกว้างไว้ก่อน จริงๆปกตินะถ้าสมมติอยู่วัดหรือว่าอยู่โรงเรียนอันนี้เราไม่ทราบเนาะถ้าอยู่วัดจริงก็ขยายให้มันปกติจะชิดรั้วกำแพงใช่ไหมอันนี้เอาไปครอบกำแพงเลยเอา
ก็ อุ๊ย
อย่างนั้น
จริงเหรอได้เหรอ
เอาอย่างนั้นเอาสมมติอันนี้คือกำแพงวัดนะ
กำแพงวัดสูงมากเลยแล้วสวยมากด้วยนะ
เอาเหรอปีน
แล้ว ก็กำแพงที่เราเห็นไงที่น้องอิงได้ร่วมบุญน่ะเออ
ใช่โอ้กำแพงวัดก็สูงทำงานไม่ได้เนาะ
สูงสูงสูงไม่ได้
ไม่ได้
แต่ก็เชื่อว่าพื้นที่บริเวณวัดก็น่าจะจุคนได้เยอะอยู่ค่ะ
แต่เชื่อว่าคนไปเยอะแน่นอนแล้วทีนี้
ค่ะ
มาบอกว่าอุ๋งอิงจัดใหญ่จัดเต็มใจป่าเพราะอะไร
ค่ะ
หางบัตรนะครับหางบัตรทุกใบ
ค่ะ
เนาะสามารถร่วมลุ้นรับรางวัลได้
อืม
แล้วมีหลายรางวัลด้วย
ค่ะ
เห็นเปรยๆเห็นอันนี้เรายังไม่มีข้อมูลเหมือนกันว่ามีรางวัลอะไรบ้างแต่
ก็คือตอนนี้ทางด้านแม่หน่อยกับพ่อเอกน้องอิงก็เตรียมของอยู่หรือเปล่าเตรียมของรางวัลอยู่เนาะ
ครับแต่เขาบอกว่าเห็นแฟนคลับมาคอมเมนต์ในช่องของเราเขาบอกว่ามีหลายรางวัลมากๆน่าไปเขาบอกว่าอย่างนี้เลยนะแฟนคลับใช้คำพูดนี้เลยนะว่าใครไปงานนี้คุ้มมาก
ค่ะ ค่ะ นี่ไปบ้านอุ๋งอิงก็คุ้มแล้วนะ
ใช่ไหม
ไปหาน้องอิงที่บ้านเงี้ยไปชมบ้านน้องอิงไปทำบุญร่วมกับน้องอุ๋งอิงไปชมสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็คุ้มแล้ว
คุ้มคุ้มคุ้มเกิน
ของรางวัลนี่ก็คือได้เพิ่มอีกอะ
เห็นไหมถือว่าคุ้มเกินคุ้มจริงๆครับแล้วมีหลายๆคนก็ถามว่าบ่าวโจ้สาวสีไปหรือเปล่าอยากให้ไป
คุ้มเกินคุ้มมาเนาะ ค่ะ ค่ะติดงาน ไหมบอโจหรือว่า
น่าจะติดงาน
ก็เดี๋ยวรอดูใกล้วันก่อนแล้วกันเนาะ
น่าจะไม่ได้ไปแหละ
คิดว่า
พูดถึงว่าเรานะเราก็จะชมอยู่บ้านแล้วกันคือชมคลิปชมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะโอนเงินไปทำบุญร่วมกับน้องอิงกับทางครอบครัวด้วยเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันใกล้ชิดกันมันใกล้กันไงสาวสีวันที่ 18เราก็จะได้ไปอยู่ไงเราจะต้องไปเตรียมงานที่พระธาตุพุทธวงศ์
กับงานเรา ค่ะ ค่ะ
ก่อนอยู่14 15ก็ได้เดินทางกันแล้วเพราะว่าตอนนี้ทางแอดมินพ่อใหญ่คำผานนี่ก็โทรตามแล้วว่าเมื่อไหร่จะมาช่วยกัน
ค่ะ โทรยิกยิกแล้ว ค่ะ
ทางนู้นเขาเตรียมงานหัวหมุนเลยถึงว่าเราไม่ค่อยเห็นลงคลิปช่วงนี้
อืม เออ
เอาอย่างนั้นขออนุโมทนาบุญกับทางพ่อใหญ่คำผานกับแอดมินคือพี่ราตรีด้วยนะ
ค่ะ ค่ะช่องมังกรอีสานเนาะ
เนาะ ช่างช่องมาก่อนอีสานแล้วก็ร่วมบุญใหญ่ด้วยกันใครที่อยากจะโอนเงินไปทำบุญก็สามารถโอนไปได้ในตามที่บัญชีเราแจ้งไว้เลยแล้วก็ส่งสลิปเข้าไปทาง
ค่ะ
เฟซของคุณพี่รัตตีได้เลย
ภาษาอังกฤษนะคะ
โอเคสาวสีนี่แหละ
เพราะวันนี้
ฝากเลยเนี่ยสองงาน
บุญบอกบุญเต็มๆนะ
คลิปนี้คือ 2 บุญใหญ่
ค่ะ
สองบุญใหญ่เต็มๆบุญแรกก็คือ บรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะครับที่วัดพระธาตุพุทธวงศ์หมู่บ้านหนองตะโฮมตำบลขี้เหล็กอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมแล้วก็งานที่
ค่ะ
2 ก็คืองานบ้านน้องอุ๋งอิง
ค่ะ
ก็คืองาน
วันที่ 12
12 ที่วัดหนองคูตำบลจานอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เป็นงานฉลองตาตั้งเจ้าอาวาสตาตั้งพระฐานานุกรมพระประหลัดนะครับ แล้วก็ร่วมทำบุญทอดพระป่าสามัคคี เพื่อจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์เพื่อมอบเป็นสาธารณประโยชน์โอ้โห
ค่ะ
บุญใหญ่สองบุญนี้ก็คือ
ทั้งสองงานก็คือมีสาวน้อยเพชรบ้านแพงเต็มวงเป็นมหรสพชมในช่วงกลางคืนค่ะ
ครับผม
ค่ะ
นี่แหละครับผมเป็นข่าวสารเรื่องราวที่เรานำมาเล่าให้ FC แฟนคลับได้รับฟังกันนะครับ
ค่ะ
ส่วนใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวเจ้าดีไซน์สาวสีเมืองเลยด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราสองคนก็จะขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ